มาที่อีกหนึ่งคนดีกว่านะคะสำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะโอ้โหสูงยาวมากความสามารถละครก็เด็ดร้องเพลงก็ได้เต้นก็เลิศเจมส์จิรายุนั่นเองนะคะเพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มีกระแสดราม่าเรื่องของบัตรด้วยเต็มไปหมดเลยนะคะเราไปดูดีกว่าว่าคุณเจมส์จะว่ายังไงค่ะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
เตรียมพร้อมเต็มที่นะคะสำหรับมหัศจรรย์คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกของหนุ่มเจมส์จิรายุค่ะที่ก่อนหน้านี้หนุ่มเจมส์เนี่ยเคยมีคอนเสิร์ต meeting กับแฟนๆชาว Monkey King แล้วครั้งหนึ่งนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาจึงขอกลับมาอีกครั้งค่ะกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ Magic James The Concert นั่นเองที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะวันนี้เราก็แอบเก็บภาพบรรยากาศนะคะการซ้อมของคุณเจมส์จิแล้วก็แขกรับเชิญมาฝากด้วย
ใช่นะคะแขกรับเชิญก็เช่นคุณเบลล่ารานีค่ะแล้วก็มีอีกมากมายเลยนะคะมีทั้งคุณบอยปกรณ์เต๋อฉันทวิทย์ต่อธนภพนะคะ ดูภาพรวมแล้วเหมือนจะว่าดูดีไปทั้งหมดเลยแต่ก็ไม่วายมีกระแสดราม่าราคาบัตรสูงถึง หกพัน บาทค่ะซึ่งงานนี้นะคะเจ้าตัวก็เกิดอาการน้อยใจบ้างหรือเปล่านะ
ก็ไม่ได้น้อยแหละครับเพราะว่าคนคนที่คนที่มาติดตามเราหรือว่าชอบเราจริงๆเขาก็เขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าราคาบัตรมันก็มีหลายราคาครับหกพันก็เป็นบัตรที่มีจำนวนน้อยอยู่แล้วแล้วก็เป็นบัตรที่มีของพิเศษให้ซ้อมมาถึง <laughs> เกือบเที่ยงคืนนะครับวันนี้คิวถึงนะครับ
ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ก็เรียกว่าไม่ค่อยได้นอนเลยครับก็พยายามซ้อมใช่ครับเป็นแขกรับเชิญพิเศษครับผม
จะเป็นมีอะไรพิเศษคะสำหรับคอนเสิร์ต
ค่ะก็ ซื้อบัตรสิคะแล้วจะรู้ <laughs> ก็จะมีจะมีเป็นโชว์ค่ะคล้ายๆบอกได้หรือเปล่าเนี่ยก็อ่าใช่ก็แบบมีเล่นละครกันเป็นคล้ายๆ musical หน่อยๆก็มีแบบร้องด้วยเต้นด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่าครบรสอยู่ค่ะ
อืม เรียกเรียกว่าต้องเชิญมาครับเพราะว่าเป็นคนแรกด้วยที่ผมทำงานด้วยในในวงการนี้ครับ
วันนี้หนักมากเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ต้องมาทั้งร้องทั้งเต้นก็ เคลียร์คิวมาซ้อมเยอะมากเลยค่ะก็ต้องซ้อมแน่นๆเลยอะค่ะก็ไม่อยากแบบไม่อยากให้เจมส์ผิดหวังอุตส่าห์ชวนมา
ยากขึ้นครับยากกว่าเดิมเยอะเพราะว่าพอมันมันมาเป็นคอนเสิร์ตปุ๊บทั้งการร้องการเต้นทุกอย่างมันก็ต้องมันก็ต้องดีกว่าเดิมครับแล้วก็โชว์ที่มันที่มันต้องร้อยเรียงกันแบบให้ทุกคนได้มีความสุขกันแล้วมันก็ต้องตอบตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างก็มีเพลงพิเศษครับที่ทำไปแล้วครับก็มีสองเพลงครับเพลงสเต็ปเพลงหนึ่งแล้วก็เพลงความสุขของเธอครับใช่ก็เป็นเพลงที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเพื่อโชว์นี้โดยเฉพาะครับผม
ตอนนี้นะคะบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังมีขายอยู่ค่ะถ้าแฟนๆของเจมส์เนี่ยอยากจะรู้ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะมากความพิเศษยังไงเนี่ยยังไงก็ต้องไปติดตามกันนะคะในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะที่ Royal Paragon Hall นั่นเอง ผู้ชายคนนี้นะคะขอ confirm เลยว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
อืม ค่ะ
เพราะเขาเก่งจริง เคยเจอเขาร้องเพลงสด
ครบเลยใช่ไหม ร้องก็เพราะเต้นก็ดี
ขนลุก อืม ที่ขนลุกไม่ใช่อะไรนะหน้าเขาหล่อมาก
แค่เห็นหน้าก็รู้สึกว่าละลายไปกองที่พื้นประมาณนั้น
<laughs> จริง